สวัสดีชาว NightCrows ทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูกิจกรรมใหม่ล่าสุดครับ ระหว่าง GuildFi กับ WEMIX ครับได้เข้าร่วมมือกันเพื่อจัดกิจกรรมสำหรับเกมที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้สำหรับ NightCROWS หรือถ้าใครนะครับอยากจะได้ไอเทมในเกมพิเศษ เฉพาะการลงทะเบียนผ่าน GuildFi ครับบวกเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทก็แนะนำเลยนะครับ เราจะไปทำอย่างไรบ้างครับ มีเงื่อนไขอะไรบ้าง ผมจะพาเพื่อนไปดูทั้งหมดเลยครับ ระหว่าง GuildFi และ WEMIX ครับ ใครชอบอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ของนะครับที่เราจะได้จากการลงทะเบียนเนี่ยมีของอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนฟัง เพื่อนๆเนี่ยอย่าลืมนะครับ คนไหนที่ยังไม่มีกระเป๋า wallet นะพยายามไปสมัครนะครับ ถ้าใครยังไม่สมัครเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปสมัครนะลิงก์ใต้คลิปเนี่ยผมจะมีไว้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ก่อนอื่นเลยหน้าแรกเนี่ยที่เราเข้ามานะครับ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมในตรงนี้เนี่ยให้เรานะครับไปที่หน้าแรกของ GuildFi กันก่อนครับสำหรับหน้าแรกของ GuildFi เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ครับ เริ่มแรกเนี่ยเวลาเราเข้ามานะครับ เราก็จะเห็นการโปรโมทใหม่ล่าสุดนะครับของ GuildFi นะ เพื่อนๆก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ GuildFi เนี่ยคือเกมไหนที่เป็นเกมที่มีคุณภาพนะครับ ทาง GuildFi เนี่ยจะส่งทีมนะครับหรือส่งกิลเนี่ยเข้าร่วมทุกเกมเลยนะ เอาละครับ เริ่มแรกเนี่ยอันดับแรกเลยนะครับ ให้เรา join GuildFi ตรงนี้ครับ เพื่อนๆไม่จำเป็นนะครับต้องสมัครเป็น user GuildFi ก็สามารถเข้าร่วมแคมเปญนี้ได้ครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แต่ในส่วนตัวผมแล้วนะครับผมก็อยากสมัคร GuildFi เพราะว่า GuildFi เนี่ยมีกิจกรรมอะไรเยอะแยะมากมาย ที่เกี่ยวกับเกม NFT หรือเกม Play to Earn นะครับให้กับเราร่วมเล่นนะครับ อันนี้เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะ หรือเพื่อนๆนะครับที่ไม่อยากจะสมัครเลย หรือขี้เกียจหรือว่าไม่สะดวกในการสมัครนะครับ ก็ไม่จำเป็นนะครับ ก็สามารถเข้าร่วมแคมเปญนี้ได้เหมือนกันครับผมพอเราเข้ามาเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะครับนี่ก็จะรองรับทุกอย่างนะครับตรงนี้เนาะถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยเราก็จะเห็นว่า GuildFi นะครับและก็ WEMIX เนี่ยร่วมลงทะเบียนนะครับกับ NightCROWS นะสิ่งที่เราจะได้ครับเราติ๊กดูตรงนี้ก็ได้ครับอ่ะเราก็จะเห็นว่าของเนี่ยมันจะคล้ายๆกันกับการที่เราไปลงทะเบียนนะครับที่อยู่ในเว็บของ WEMIX ประกาศในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่แล้วนะครับ ตรงนี้นะใครมา register ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำในอย่างนี้นะครับ เพื่อให้เกิดความชัวร์ที่สุดนะ ให้เพื่อนนะครับ เอา Gmail ตัวใหม่นะครับ หรือว่าเป็นเมลใหม่ ไม่ใช่เมลเดิมที่เพื่อนๆเนี่ยลงทะเบียนตรงนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยลงทะเบียนไว้หลายอีเมลมากอ่ะผมเชื่อตรงนี้แล้วครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะทำตัวเด็กนะครับเพื่อที่จะไปรีกาชานะ ผมเชื่ออยู่ตรงนี้นะครับ ของลงทะเบียนตรงนี้เนี่ยมันจะได้เหมือนกันเลยนะครับอ่ะถ้าเราติ๊กดูตรงนี้ก็ได้นะครับ สิ่งที่เราได้จาก NightCROWS เนี่ยก็อย่างที่เราเห็นนะครับ ก็จะมีหมาป่านะหมาป่าที่เป็นทานสีฟ้านะครับอ่าเป็นสัตว์เลี้ยงอ่าเป็นสัตว์ขี่สีฟ้านะครับ แล้วก็เหรียญกิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นเหรียญยศใช่ป่ะอ่าแล้วก็เงินโกรนะครับประมาณ ห้าแสน และกล่องสนับสนุนนะครับ buff ต่างๆเนี่ยก็จะ หนึ่ง กล่องนะ GuildFi เนี่ยก็จะให้ของ buff พวกนี้ด้วยเหมือนกันครับ เราจะเห็นกล่องข้างบนนะครับ เป็นกล่องเริ่มต้นการผจญภัยใช่ไหม ก็จะมียา buff ต่างๆนะครับ ก็ ห้า ขวดเหมือนกันนะ เราก็จะเห็นว่ายาเนี่ยถ้าเราดูตรงในเกมนะครับ ใช้ยา buff พวกนี้เนี่ยตลอดเวลาเลยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเล่นอยู่และผมก็ใช้ประจำด้วย ซึ่งมันเป็นของที่สำคัญมากๆนะครับ พวกนี้นะต้องใช้ในการฟาร์ม โอเคครับ เราได้รหัสยืนยันอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด confirm นะครับปึ๊บเรียบร้อยนะ ตรงนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรามากดติ๊กตรงนี้ด้วยอย่าลืมครับนี่แล้วก็ register ตรงนี้นะครับผม ปั๊บนี่อันนี้คือเสร็จเรียบร้อย อันนี้เราลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นทุกอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับ ทั้งสอง จากนั้นนะครับผมให้เรากลับเข้าไปที่ GuildFi เหมือนเดิมครับ สิ่งที่เราจะต้องการจริงๆเนี่ยมันคือตรงนี้ครับ เราจะต้องเอากระเป๋า wallet นะครับ ระหว่าง wallet WEMIX ครับ หรือ UNA ก็ได้ หรือ Pay WEMIX ก็ได้ครับผม มาใส่ตรงนี้เพื่อยืนยันนะครับ ว่าเราเนี่ยอยากจะลุ้นรับมูลค่านะครับ เราเห็นนะลุ้นรับ WEMIX ดอลลาร์นะครับ มูลค่า หนึ่งแสน บาท สิ่งที่เขาจะให้ครับก็คือ หนึ่งพัน WEMIX ดอลลาร์นะครับ ไม่ใช่เหรียญ WEMIX นะ หนึ่งพัน WEMIX ดอลลาร์นะครับ เราเห็น WEMIX S ตรงนี้ไหมครับ อ่า จะได้อยู่ หนึ่ง คนนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ อ่ะ ผมตีไว้อย่างนี้นะ ผมไม่ขอเรียกเป็น WEMIX ละกันนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนนะครับ สามร้อย WEMIX ดอลลาร์ครับ ได้อยู่ประมาณ ห้า รางวัลนะครับ นี่คือรางวัลในการลุ้นรับลงทะเบียนนะครับ รวมทั้งหมดเนี่ยรางวัลที่เราจะลุ้นรับก็คือ สามพัน WEMIX ดอลลาร์นะครับ ก็อยู่ประมาณ หนึ่งแสน กว่าบาทนะครับ ถ้าเราคูณณปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ราคา ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยก็ขึ้นไปอยู่ประมาณ สามสิบห้า กว่าๆนะครับ ถ้าเราคำนวณอย่างนี้นะ คูณอย่างนี้ก็ได้นะครับ สามสิบห้าจุดห้า นะ ผมเกาะตีแบบนี้แล้วกันนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็แล้วแต่ดวงนะครับตรงนี้นะ ใครใส่เลข S J นะครับของ WEMIX เยอะ คนนั้นก็มีสิทธิ์เยอะนะ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ก็ไปลงทะเบียนกันเองนะ อันนี้ผมไม่ขอพูดเยอะละกันนะครับ อ่ะ ส่วนผมผมก็จะรอลงทะเบียนนะครับ ก็ใส่เลขกระเป๋านะครับ เห็นไหม ใส่เลขกระเป๋า S D ของ WEMIX เข้าไปนะครับ เวลาเราได้รางวัลเนี่ย มันก็จะเข้ากระเป๋า WEMIX Pay ของเราเลย หรือเราจะใช้ WEMIX ธรรมดาก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะ แต่ส่วนตัวแล้วผมแนะนำว่าให้เป็น WEMIX Pay เลยครับ เพราะว่าถ้าเรามีดอลลาร์ในตัวเกมอะถ้าเราไปเล่นเกมในโควันแรก เราเราถึงจะมีตังค์ใช้นะครับ เออ ถึงจะมีตังค์แบบว่าไปเติมกาชงกาชาหรือว่าไปเติมแพ็คอะไรต่างๆนะครับ ในตัวเกมได้สบายนะ เราถึงจะทำตัวไวไง อืม เห็นไหม พูดอย่างกับคนที่จะได้รางวัลน่ะ <laughs> เอาละครับผม ทีนี้เรามาดูตัวเกมนะครับว่าของเนี่ยที่เขาให้เรามาเนี่ยสำหรับ GuildFi ที่ร่วมกับ WEMIX นะครับ ซึ่งของ buff นะ ผมขอพูด buff แล้วกัน เพราะว่า buff เนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับ ซึ่งถ้าเราจะใช้เนี่ยเราก็สามารถไปซื้อได้นะกับ เอ็น พี ซี นะครับ เอ็น พี ซี โดยเราจะใช้โก แต่ปัญหาก็คือยิ่งเราใช้อะโกเราจะไม่ค่อยได้มีซื้อ skill ใช้นะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเขาใช้ในส่วนของเงินโกนะครับในการซื้อ skill แต่ละต่างๆเนี่ยนำมาใช้นะครับ skill ที่เราจะปลดล็อกเนี่ยไม่ว่าจะเป็น skill เขียว skill ฟ้าถ้าใครเป็นคนที่ประหยัดโกประหยัดใช้ตังค์มากที่สุดเนี่ยจะได้ skill ฟ้าใช้ก่อนชาวบ้านนั่นเองครับ อันนี้คือ buff แรกนะครับ ก็ ขวดหนึ่งเนี่ยจะอยู่ประมาณ แปดร้อย โกครับ buff ที่สองนะครับนี่เห็นไหมก็ให้ตั้ง สี่ หน่วยนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มแม่นยำด้วยเพิ่ม defense ด้วยนะครับ สี่ หน่วยค่อนข้างดีนะ buff แรกเนี่ยยังไงก็ต้องติดตัวกันอยู่แล้วครับ เพราะว่า buff นี้เนี่ยมันให้เราสามารถโจมตีความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ทำให้เราตีไวด้วยเหมือนกันนะครับผม buff ต่อมาเนี่ยสามารถซื้อได้จากตรงร้าน shop นะ ร้าน shop นะครับ ไม่ใช่กับ เอ็น พี ซี นะ ร้าน shop กดตรงนี้ครับ ตัว V ก็ได้นะ คีย์ลัดนะครับ จากนั้นให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นซื้อแบบรายวันนะครับ buff ตรงนี้นะอ่าทุกคน ถ้าเรามีติดตัวนะครับ มันก็จะเป็นอะไรที่ดีมากนะ เห็นไหมตั้ง สาม หน่วยเลยนะครับ อ่ะสามหน่วยเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพูดให้ฟังนะครับสามหน่วยเนี่ย อันนี้ขวดนี้เนี่ยจะใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ สาม นาทีนะครับ เอ้ย สามสิบ นาทีนะครับหนึ่งก็คือ Basic Attack Power ก็คือการโจมตีพื้นฐาน สาม หน่วย แล้วก็เพิ่มแม่นยำอีก สาม หน่วยนะครับ เพิ่ม Defense อีก สาม หน่วย แล้วก็ Defense Reduction นะครับ บวกอีก สอง หน่วยเป็นประโยชน์นะ และตรงนี้เนี่ยสามารถซื้อได้แบบจำกัดด้วยนะครับ หนึ่งวันเนี่ยเราซื้อได้แค่ ห้า ขวดครับ เสียแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ก็ยังไงทุกคนต้องซื้ออยู่แล้วตรงนี้นะครับ กับใบตีบวกนะ ช่วงแรกเนี่ยเราได้ซื้อใบตีบวกเยอะอยู่แล้วครับ ก็พยายามประหยัดตังค์กันให้คุ้มค่าที่สุดนะทุกคนนะ เกมนี้แบบค่อนข้างเปลืองมากๆสำหรับโกนะครับ มันใช้เปลืองจริงครับ เอาล่ะ ถ้าใครไม่เชื่อนะครับ ผมจะพาเพื่อนไปดูค่า skill นะ skill มันคือแพงเกิน ซึ่งหมดกับ skill หนึ่งนะครับ ต้องอย่างเช่น skill บาง skill เนี่ยมันต้องอัพสามขั้นใช่ปะโอ้โห ต้องซื้อสามเล่มอะ ที่ดูนะครับ อย่างเช่นนะครับ skill เขียวปกตินะล้านสองเงี้ยต้องซื้อสามเล่มนะครับ หมดไปประมาณเกือบ ห้า เอ็ม นะ เต็มๆเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบ skill ฟ้าดูดิเก้าล้านนะครับ แล้วต้องอัพอัพขั้นหนึ่ง สอง สามเงี้ยครับ สามขั้นก็ปาไปแบบยี่สิบเจ็ดล้านแล้วอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ประมาณนี้แหละอ่ะก็อยากจะให้ทุกคนนะครับประหยัดด้วยนะสำหรับ buff ถ้าเราได้จากกิจกรรมนะครับของ GuildFi ก็อย่าลืมครับฝากตรงนี้ด้วยนะครับ GuildFi แล้วก็ WEMIX ครับแล้วก็ลุ้นรับเงินรางวัล AirDrop นะครับประมาณ หก ท่านนะที่จะได้รับรางวัลทั้งหมดนะครับสามร้อยดอลลาร์นะครับห้าท่านนะก็จะประมาณนี้นะครับขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ NightCrows จะเป็นเกมที่พวกเราเนี่ยจะเล่นกันยาวๆจนข้ามปีกันเลยทีเดียวนะครับผมฝากไว้แค่นี้ครับ